สวัสดีจ้าทุกคน นี่ ถุงสัมภาระ เตรียมอุปกรณ์หนังสือแล้วก็แฟ้มอะไรต่างๆกำลังจะออกไปสอนนักเรียนจ้า นี่อุปกรณ์การเรียนการสอนอยู่ในนี้ ก่อนจะออกไปก็มีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังมาบอกเคล็ดลับอะไรดีๆ ก่อนออกไปสอนเด็กๆวันนี้นะจุมีเคล็ดลับดีๆมาบอกกล่าวนิดนึงเป็นเคล็ดลับอะไรที่แบบ ง่ายๆง่ายมากใกล้ตัวแล้วก็ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยซึ่งมันเป็นเคล็ดลับเพียงข้อเดียวเท่านั้นนะที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนภายในครอบครัวเราอะดีขึ้นแบบ หน้ามือเป็นหลังมืออย่างนี้เลย แล้วเคล็ดลับข้อนี้คืออะไรไม่ต้องยืดเยื้อไม่ต้องเกริ่นให้เสียเวลามากมายก็คือ การเปลี่ยนจากการสั่ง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 เป็นการมาใช้การตั้งคำถามแทนในการที่จะสื่อสารกับคนภายในบ้านไม่ว่าจะเป็นสามีลูกหรือคนอื่นๆที่อยู่ในบ้านเราอะ เนี่ยแค่สิ่งนี้นะได้ผลจริงแล้วจูได้เคล็ดลับนี้มาจากไหนจูได้มาจากสามีเลยป้าป๋าเลยคือเขาเป็นด้วยตัวเขาเป็นแบบนั้นเป็นบุคลิกแบบนั้นไงแล้วเขาปฏิบัติกับเราได้รับการปฏิบัติแบบนี้แล้วก็ได้สัมผัสแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะมันดีต่อใจจังเลยมันดีต่อความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกได้รับการให้เกียรติคือหมายความว่าอย่างป๊าเนี่ย ไม่เคยสั่งให้จูต้องทำอะไรไม่เคยสั่งให้คนอื่นๆทำอะไรแต่แกจะใช้เทคนิคที่ว่าเวลาแกจะขอความช่วยเหลือขอความร่วมมือหรือว่าให้ทำอะไรเนี่ยแกจะเป็นการตั้งคำถามเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นกับจุหรือกับคนในครอบครัวเนี่ยแกจะใช้วิธีการตั้งคำถามแล้วก็ให้เราเนี่ย มีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าเราจะทำหรือเราจะไม่ทำเรามีสิทธิ์ตัดสินใจด้วยตัวเราเองว่าเราแฮปปี้ที่จะทำหรือเปล่า คือแกไม่เคยออกคำสั่งว่าเธอวันนี้เธอต้องไป ตัดหญ้าที่หน้าบ้านนะเธอต้องไปล้างอะไรสักอย่างหลังบ้านหรืออะไรเงี้ยทุกอย่างแกจะเป็นแบบ voiko คือ voiko คำว่า voiko ของภาษาsuomiก็คือเป็นการตั้งคำถามว่าเธอจะทำแบบนี้ไหมเธอสามารถทำอันนี้ไหมคือแกจะแบบ voiko voiko ตลอดแกจะไม่มีแบบว่า ไปนู่นไปนี่ทำนั่นทำนี่ แล้วคนที่ได้รับสิ่งนี้มันรู้สึกดีมันรู้สึกแบบ เราอะได้รับการให้เกียรติแล้วก็เหมือนกับแบบ ไม่เผด็จการนะคะเพื่อนๆคือเหมือนกับว่าให้เรามีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าฉันจะทำหรือฉันจะไม่ทำฉัน happy ที่จะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย มันรู้สึกดีอะแล้วทีนี้หลังจากนั้นหลังจากที่เราเป็นผู้ได้รับแล้วเรารู้สึกดีเองใช่ไหมจุก็เอาสิ่งนี้มาปรับใช้กับ TK ซึ่งเป็นลูกชายเนาะอย่าง TK เนี่ยจะเป็นเด็กที่แบบ สายแข็ง สายแข็งแล้วก็แบบ คือเป็นตัวของตัวเองสูงมากแล้วก็ไม่ค่อยแคร์คนจะไม่ค่อยแคร์สิ่งแวดล้อมไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกใครไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกพ่อแม่หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบ ยังไงอ่ะเป็นคนที่แบบเหมือนไม่ค่อยมีความรู้สึกที่จะแคร์ใครอ่ะพอจูเริ่มใช้เทคนิคเนี้ยกับ TK ผลที่ตอบรับคือแบบว่าดีมากดีมากจริงๆค่ะคือ โดยส่วนตัว TK อ่ะเขาจะเป็นเด็กที่แบบลึกๆนะคะเขาจะเป็นเด็กที่แบบอ่อนโยนแล้วก็ ค่อนข้างจะเซนซิทีฟแล้วก็ชอบการสื่อสารที่แบบสุภาพอ่อนโยนดีๆอะไรแบบเนี้ยก็คือเขาจะไม่ชอบการเสียงดังหรือการสั่งอะไรแบบนี้พอเราเอาสิ่งนี้มาใช้กับลูกนะอุ๊ยมันดีมากมันทำให้เขาแบบ คือมีความแคร์แม่มากขึ้นแคร์คนในบ้านมากขึ้นเคารพเรามากขึ้นแล้วก็เชื่อฟังมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่น จะสมมติขยะเต็มจะให้ไปทิ้งขยะเราก็จะบอกว่า ตอนนี้ขยะเต็มแล้วเนี่ย คือจะไปทิ้งกี่โมงหรืออะไรทำนองเนี้ยเป็นการจะใช้เขาให้ทำสิ่งใดก็แล้วแต่นั่นแหละแต่ว่าจะเปลี่ยนจากการสั่งให้เธอไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นการตั้งคำถามแทนนะคะ เนี่ย เคล็ดลับแค่ข้อเดียวเลยนะมันจะทำให้ความสัมพันธ์ของคนภายในบ้านน่ะดีขึ้นแบบมาก จุอยากจะแบ่งปันยังไงลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะว่าแบบใครที่ความสัมพันธ์ภายในบ้านไม่ว่าจะกับสามีกับลูกแบบ คอยจะกัดกันอยู่เรื่อยขัดขัดกันอยู่เรื่อยแบบไม่เปลี่ยนจากคำสั่งเป็นการตั้งคำถามแทน เพื่อให้แบบเป็นการให้เกียรติเขาว่าเขามีสิทธิ์ที่จะตัดสินใจว่าเขาอยากทำไหมถ้าเขาอยากทำเขาอยากทำตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องแบบว่า เป๊ะเด็ดขาดตอนนี้ต้องตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่าง TK เนี่ยบางครั้งถ้าเขาทำอะไรของเขาอยู่ถ้าเราบอกว่าแบบเอ๊ะ จะไปทิ้งขยะหรือยังนะหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเขาก็จะบอกว่า อีก5นาที เดี๋ยวอีกดูทำอันนี้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคือให้เขามีสิทธิ์ที่จะเลือกตัดสินใจไม่ใช่ว่า แม่คือความถูกต้องทั้งหมดแล้วก็แม่สั่งอะไรแม่พูดอะไรก็คือจะต้องตามนั้นจะต้องถูกอย่างเดียวอันนี้ก็คือไม่ใช่เนาะแม่สมัยใหม่ก็ต้องปรับไปตามยุคแล้วก็รับรองว่าเคล็ดลับเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ ดีมาก ดีมาก ดีมากจริงๆ ทำให้ความสัมพันธ์ภายในบ้านเราเนี่ยดีขึ้น มันเป็นเหมือนแบบเราอยู่ด้วยกันแล้วก็เป็นการแบบให้เกียรติซึ่งกันและกันอะเอ้า เด็กกลับมาแล้วเหรอ <laughs> นี่แหละค่ะ เคล็ดลับง่ายๆ แค่ข้อเดียวเองเนาะ ก็คือยังไงทุกคนลองเอาไปปรับใช้กับคนในครอบครัวดูนะคะว่าได้ผลกันหรือเปล่า แล้วก็ใครได้ผลยังไงเนี่ยลองคอมเมนต์มาบอกกันนะว่าแบบดีขึ้นหรือเปล่าอะไรยังไงอะไรแบบนี้ค่ะ เนี่ยแหละเนาะสิ่งดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ เดี๋ยวได้เวลาไปโรงเรียนละไปสอนเด็กๆละ เดี๋ยวไปปฏิบัติภารกิจคุณครูกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย